Homework ของเด็กๆ มีส่วนช่วยคุณครูอย่างไร ปกติ British Curriculum มีความเชื่อว่าการที่เด็กได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be เขาจะสามารถผลักดันพัฒนาการเรียนรู้เรื่อง Life Skill ทุกๆ ด้านของเด็ก ให้ไปถึงเลเวลสูงสุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากเด็กทำ Careertest ตอน Year 9 โดยหลักสูตรก็จะพุ่งเป้าไปที่การพัฒนาเรื่องของ Learning Skill ทุกๆ ด้านของเด็กอย่างเต็มศักยภาพนะครับ โฟกัสแคบเข้าไปในระบบ Classroom นะครับ โดยส่วนใหญ่หลายๆ Classroom นะครับ คุณครูจะ assign homework ก่อน ว่าหลังจากจบคลาสนี้แล้ว homework ที่เด็กจะต้องไปทำมีอะไรบ้าง จากนั้นก็เข้าสู่การเรียนการสอนเนื้อหาหลัก ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เด็กเขามีความสนใจว่าเขาจะต้องรู้อะไรบ้าง เพื่อที่เดี๋ยวจบคลาสแล้วเขาจะต้องทำอะไรได้ด้วยตัวเองบ้างนะครับ เมื่อจบคลาสคุณครูก็confirm เรื่องของ homework แล้วก็มีการ assign งานล่วงหน้าให้เด็กไป study สำหรับคลาสเรียนต่อไปต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ ปกติกลุ่มใหญ่ๆของ skill ที่ในระบบโรงเรียนให้ความสำคัญนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มของ cognitive skill นะครับ กลุ่มที่ 2 คือ intrapersonal skill แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือ interpersonal skill นะครับ งาน homework ของเด็กๆนะครับ โฟกัส main เข้าไปที่กลุ่มของ intrapersonal skill นะครับ โดย intrapersonal skill เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยๆ กลุ่มแรกคือ intellectual นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเขาโฟกัสไปที่เรื่องของ continuous learning ของเด็กๆนะครับ อันที่ 2 คือเรื่องของ work ethic นะครับ อันนี้โฟกัสเข้าไปที่ self direction เรื่องของ responsibility เรื่องของ productivity เรื่องของ self regulation เรื่องของ ethic แล้วก็เรื่องของ integrity นะครับ กลุ่มที่ 3 ของ intrapersonal skill นะครับ ก็คือเรื่องของ positive core นะครับ อันนี้คือเรื่องของ self monitoring self evaluation แล้วก็ self reinforcement อย่างเงี้ยนะครับ ในการให้เด็กทำ homework เนี่ยครับ มันช่วยคุณครูได้เยอะมากๆนะครับ ในการนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาใช้ในการประเมิน ในการพัฒนา ในการวางแผนที่จะ training skill ทุกๆอย่าง ในตัวเด็กให้ขึ้นไปสู่เลเวลที่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือ Homework เนี่ยครับ ไม่ได้แค่ให้เด็กนักเรียนต้องมีอะไรทำหลังจากเลิกเรียนนะครับ แต่ Homework ในระบบการศึกษาแบบ British Curriculum เป็น ฟันเฟืองหลักตัวหนึ่ง ที่ช่วยคุณครูในการออกแบบพัฒนาการสอนของตัวเอง ช่วยคุณครูในการติดตามพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนควรที่จะให้ความสำคัญกับการทำ Homework เพื่อโอกาสในการประสบความสำเร็จของตัวเองครับ